ในขณะที่เทพกับอสูรกำลังผลัดกันฉุดกระชากร่างของพญานาควาสุกรีเพื่อกวนเกษียรสมุทรอยู่นั้นได้มีของวิเศษผุดขึ้นมาถึงสิบสี่อย่างหนึ่งในนั้นก็คือช้างเผือกเอราวัณนี่แหละครับ
กดติดตามเลย กดติดตาม
สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับวันนี้ก็ผิดพลาดเล็กน้อยนะครับปกติแล้วจะต้องลงคลิปยาวเนาะแต่วันนี้ต้องเอาเรื่องมันสั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังครับเนื่องจากผมสรุปเนื้อหาไม่ทันนั่นเองครับเรื่องมันสั้นในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของราชาแห่งช้างทั้งปวงเป็นช้างที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีฤทธิ์เยอะที่สุดนั่นก็คือช้างเอราวัณนั่นเองครับเรื่องราวของช้างเอราวัณมันมีที่มาที่ไปยังไงเรื่องราวมันจะสนุกสนานแค่ไหนช้างเอราวัณเกิดขึ้นมาได้ยังไงเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิและยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผม ช้างเอราวัณนั้นนะครับถือว่าเป็นเจ้าแห่งช้างทั้งปวงในสากลจักรวาลเป็นพาหนะคู่พระทัยของพระอินทร์เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์มีหน้าที่สำคัญคือเป็นพาหนะที่นำเสด็จพระอินทร์ไปยังสถานที่ต่างๆทั้งบนสวรรค์และโลกมนุษย์เพื่อดูแลทุกสุขของชาวโลกเป็นช้างศึกให้พระอินทร์ออกไปทำการรบกับพวกอสูรทำหน้าที่ดูแลโลกทางด้านทิศตะวันออกควบคู่กับพระอินทร์และเนื่องจากพระอินทร์เนี่ยทรงเป็นหัวหน้าของเทพที่คอยควบคุมดูแลดินฟ้าอากาศมีวัชระสายฟ้าเป็นอาวุธเป็นศัตรูกับความแห้งแล้งและเป็นผู้บันดาลความอุดมสมบูรณ์และความชุ่มฉ่ำสู่โลกมนุษย์ช้างเอราวัณจึงมีหน้าที่ดูดน้ำจากโลกขึ้นไปบนสวรรค์เพื่อให้พระอินทร์บันดาลให้เกิดน้ำจากฟ้าตกลงสู่โลกมนุษย์ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูนั้นนะครับช้างที่คอยดูแลรับใช้พระอินทร์นั้นจะมีอยู่สามเชือกด้วยกันซึ่งได้แก่ช้างคีรีเมฆไตรดายุกเป็นช้างที่พระพรหมเป็นผู้ประทานให้อีกเชือกชื่อว่าช้างเอกทัตเป็นช้างที่พระวิษณุเป็นผู้ประทานให้ส่วนช้างเอราวัณตามคติความเชื่อของฮินดูเชื่อว่าพระศิวะเป็นผู้ประทานให้แก่พระอินทร์ซึ่งช้างเอราวัณเนี่ยเป็นช้างที่มีพละกำลังมากที่สุดในบรรดาช้างทั้งสามเชือกและยังเป็นที่โปรดปรานมากที่สุดของพระอินทร์อีกด้วยรูปลักษณ์ของช้างเอราวัณที่เราคุ้นเคยนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเห็นว่าช้างเอราวัณเป็นช้างขนาดยักษ์ที่มีสามเสียนแต่จริงๆแล้วเนี่ยช้างเอราวัณเป็นช้างที่มีเสียนมากถึงสามสิบสามเสียนนะทุกคนแต่เหตุที่ต้องใช้สามเสียนนั้นก็เพื่อที่จะให้รูปลักษณ์ทางศิลปะของช้างเอราวัณมีความสมดุลและดูสง่างามลงตัวนั่นเองครับ ในคัมภีร์ไตรภูมิกถาได้เล่าถึงขนาดอันใหญ่โตมโหฬารของช้างเอราวัณเอาไว้นะครับว่าเป็นช้างที่มีเศียรมากถึงสามสิบสามเศียรแต่ละเศียรมีเจ็ดงาแต่ละงามีสระน้ำเจ็ดสระแต่ละสระเนี่ยมีดอกบัวอยู่เจ็ดกอแต่ละกอก็มีบัวอยู่เจ็ดดอกบัวแต่ละดอกก็จะมีอยู่เจ็ดกลีบและแต่ละกลีบก็จะมีเทพธิดาอยู่เจ็ดองค์และเทพธิดาแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีนางฟ้าบริวารอยู่ถึงองค์ละเจ็ดนางซึ่งไม่รู้จะบรรยายยังไงให้เห็นถึงความใหญ่โตมโหฬารของช้างเอราวัณได้นะครับ ส่วนตำนานการเกิดที่มาที่ไปของช้างเอราวัณเนี่ยก็มีอยู่หลายแบบด้วยกันนะทุกคนอย่างที่เคยบอกนะครับว่าตามคติความเชื่อของฮินดูนั้นเชื่อกันว่าพระศิวะเป็นผู้ประทานช้างเอราวัณให้เป็นช้างทรงของพระอินทร์หรืออย่างในตำนานกวนเกษียรสมุทรก็ได้ระบุถึงช้างเอราวัณเอาไว้ว่าในขณะที่เทพกับอสูรกำลังผลัดกันฉุดกระชากร่างของพญานาควาสุกรีเพื่อกวนเกษียรสมุทรอยู่นั้นได้มีของวิเศษผุดขึ้นมาถึงสิบสี่อย่างหนึ่งในนั้นก็คือช้างเผือกเอราวัณนี่แหละครับซึ่งเป็นของวิเศษที่ผุดขึ้นมาเป็นลำดับที่ห้าพระนารายณ์ซึ่งเป็นประธานในพิธีกวนเกษียรสมุทรจึงได้ประทานช้างเอราวัณให้ไปเป็นพาหนะของพระอินทร์แต่ในคัมภีร์ไตรภูมิกถาซึ่งเป็นคติความเชื่อของไทยส่วนใหญ่เชื่อกันว่าช้างเชือกนี้คือเทพบุตรองค์หนึ่งซึ่งพำนักอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นามว่าเอราวัณเทพบุตรเมื่อพระอินทร์ต้องการจะเสด็จไปไหนก็ตามเอราวัณเทพบุตรก็จะแปลงกายเป็นช้างเผือกเป็นพาหนะให้แก่พระอินทร์ซึ่งก่อนจะขึ้นมาเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์นั้นเอราวัณเทพบุตรเคยอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์มาก่อนครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคณะที่มีชื่อว่าคณะสามสิบสามโดยมีนายมฆมานพเป็นแกนนำนายมฆมานพเนี่ยนะครับได้รวบรวมสมัครพรรคพวกจำนวนสามสิบสองคนร่วมกันทำกิจกรรมอาสาต่างๆอยู่เสมอคณะสามสิบสามเนี่ยได้รับความชื่นชมจากชาวบ้านเป็นอย่างมากจนผู้นำหมู่บ้านเริ่มคอมเมนต์และไปฟ้องความเท็จแก่พระราชาว่าพวกคณะสามสิบสามพากันสุมหัวกันเพื่อจะก่อกบฏเมื่อพระราชาทราบเรื่องจากผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้สอบสวนหาที่มาที่ไปอะไรเลยกลับพิพากษาให้จับตัวนายมฆมานพและพวกมาลงโทษประหารชีวิตทันทีโดยการส่งไปให้ช้างเพชฌฆาตกระทืบตายแต่เรื่องไม่ได้เป็นอย่างที่คิดครับเพราะปรากฏว่าเมื่อนำตัวนายมฆมานพกับพวกไปให้ช้างกระทืบช้างเพชฌฆาตกลับไม่ยอมทำหน้าที่ของตนครับทุกคนไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามช้างเพชฌฆาตก็ไม่ยอมเข้าใกล้นายมฆมานพกับเพื่อนๆเลยสร้างความแปลกใจให้กับพระราชาเป็นอย่างมากพอพระราชาเริ่มเอะใจก็เลยสั่งให้สอบสวนความจริงเรื่องนี้อีกรอบจนได้ทราบข้อเท็จจริงว่านายมฆะกับพวกไม่ได้คิดจะก่อกบฏแต่เป็นการรวบรวมคนที่มีจิตเมตตามาทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเท่านั้นพอพระราชาทราบความจริงก็ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งให้คณะสาม สิบสาม ปกครองหมู่บ้านนั้นแทนผู้ใหญ่บ้านคนเดิมพร้อมกับยกช้างเพชฌฆาตเชือกดังกล่าวแถมให้ไปด้วยซึ่งเป็นช้างที่แสนรู้มากๆนะครับช้างเพชฌฆาตเชือกดังกล่าวมักจะร่วมช่วยงานการกุศลต่างๆกับคณะสามสิบสามอยู่เสมอตัวอย่างเช่นเมื่อเวลาที่เขาสร้างศาลาเสร็จช้างเชือกนี้ก็จะมาคอยเฝ้าดูเวลาที่มีคนเข้ามานั่งลงในศาลาแล้วดูว่าเขาหย่อนก้นลงบนกระดานแผ่นที่มีสัญลักษณ์ของคณะสามสิบสามคนไหนช้างเชือกนี้ก็จะพาผู้มาเยือนท่านนั้นไปยังบ้านของเจ้าของกระดานให้เจ้าของกระดานเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างอิ่มหนำสำราญเป็นต้นซึ่งด้วยผลบุญกุศลเหล่านี้เองแหละครับเมื่อช้างเชือกนั้นล้มหรือตายก็ได้บังเกิดเป็นเอราวัณเทพบุตรเช่นเดียวกับคณะสามสิบสามทุกคนนั่นเองครับผมซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวของช้างเอราวัณราชาแห่งช้างทั้งปวงที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องอะไรก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย